แซ่บ ต่อ EP 2 EP 2 เอาข้าวปุ้นโคเลเลยนะ เอาข้าวปุ้นโคเลเป็นตำซั่วแล้วกันเนาะ <laughs> โอ้ย แซ่บ เชื่อหนาไหม แซ่บบ่ล่ะเฟซ นั่งกินผู้เดียว เทิงแซ่บ เทิงเผ็ด เฟซบ้างยัง หึ ถ่ายอีกเด้เนี่ย ถ่าย EP 2 ก็ว่าผู้ใดบอก นั่งเว้าอยู่ข้างๆ